สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องคำพันธุ์ ตุลากันคลิปนี้มาดูค่ะคำพันธุ์จะทำแคบหมูค่ะ เอฟ ซี ค่ะคำพันธุ์ต้มไปแล้วประมาณสิบนาทีค่ะ ทำแคบหมูนะคะ สูตรเด็ดเคล็ดลับช่องคำพันธุ์ ตุลากันค่ะ อ่าหนังหมูติดมันหนึ่งกิโลกรัมคำพันธุ์ใส่น้ำดื่มสะอาดเจ็ดร้อยมิลลิลิตรใส่น้ำส้มสายชูหนึ่งร้อยมิลลิลิตรใส่เกลือหนึ่งช้อนชาค่ะ เอฟ ซี ค่ะ ตอนนี้ต้มไป น้ำกำลังจะแห้งแล้วค่ะนี่ค่ะ น้ำกำลังจะแห้งแล้ว ช่วงนี้ใช้ไฟแรงได้เลยนะคะนี่ค่ะ ใช้ไฟแรงได้เลยค่ะ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะที่เข้ามาเยี่ยมชมมากดติดตามกดไลค์กดแชร์ค่ะขอบคุณหลายๆค่ะ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจเลยค่ะ นี่ค่ะ เอฟ ซี ค่ะ ให้น้ำแห้งก่อนค่ะ อีกนิดนึงค่ะน้ำก็จะแห้งแล้วค่ะ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจนะคะที่เข้ามาเยี่ยมชมมากดติดตามกดไลค์กดแชร์ขอบคุณหลายๆค่ะพี่น้องนี่ค่ะ กำลังต้ม ต้มหมูค่ะ เอฟ ซี ค่ะจะทำแคบหมูค่ะ ตอนนี้น้ำกำลังแห้งค่ะ พอน้ำแห้งน้ำมันก็จะออกมาค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะคำพันธุ์จะร้องเพลงให้ เอฟ ซี ฟังนะคะ คำพันธุ์จะร้องเพลง สระเออค่ะเชิญรับฟังได้เลยค่ะเป็นเพลงที่คำพันธุ์ประพันธ์ขึ้นมาด้วยตนเองนะคะ เออเป็นเออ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 นำจอใส่ไว้ตรงกลางใครๆก็อ่านว่าเจอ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 อยากจะเจออยากจะเจอคนเก่งเออเป็นเออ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 นำจอใส่ไว้ตรงกลางใครๆก็อ่านว่าเจอ เจอเจอเจออยากจะเจออยากจะเจอคนเก่ง คำที่ผสมสระเออเมื่อมีตัวสะกดออ่างจะเปลี่ยนเป็นสระอิยกเว้นคำที่สะกดด้วยมาตราแม่เกยนะคะ เมื่อยอยักษ์มาสระอิวิ่งหนีเลยค่ะ คำที่ผสมสระเออเมื่อมีมาตราแม่เกยสะกดมียอยักษ์สะกด สระอิจะหายไปนะคะ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะเวลาอ่านแจกรูปสะกดคำก็จอเออเจอทอเออเธอ ตออือเตอเตอไม่โทเตอร์อย่างเงี้ยค่ะแจกลูก แจกลูกสะกดคำ ชอเออเชอเชอยอเชยลอเออเลอเลยอเลยบอเออเบอเบอก็เบิกลอเออเลอเลอก็เลิกงอเออเงอเงอนอเงิน แจกลูกสะกดคำค่ะ เราสอนอ่านแจกลูกสะกดคำแล้วก็ต้องสอนเขียนสะกดคำไปพร้อมๆกันเลยค่ะ นักเรียนจะได้อ่านและเขียนคำที่ผสมสระเออได้ถูกต้องค่ะ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะ ที่เข้ามาเยี่ยมชมมากดติดตามกดไลค์กดแชร์ขอบคุณหลายๆค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้คมพันธ์จะร้องเพลงอักษรนำให้ เอฟ ซี ฟังค่ะ เป็นเพลงที่คมพันธ์ประพันธ์ขึ้นมาด้วยตนเองค่ะเชิญรับฟังได้เลยค่ะ เด็กไทยจงสนใจหอนำมอกนานนนำจดจำเอาไว้ เรียนรู้หลักภาษาไทยสนุกสดใสชื่นในชีวันสนุกสดใสชื่นในชีวัน หมู่หมู่ระรู้หนักหนา บุวาสนุกสุขรัน รื่นเครงใครเงาสุขสันหอนำนั้นสำคัญมากมายหอนำนั้นสำคัญมากมายอย่าอยู่อย่างไรวิญญาณอยากอ่านต้องรีบค้นคว้า เรียนรู้หอนำหลากหลายสุขใจกายชื่นในชีวีสุขใจกายชื่นในชีวี คิดคิดดูให้ดี จำจำไว้ให้ดี คิดคิดดูให้ดี จำจำไว้ให้ดี เด็กไทยจงสนใจหอนำมอกนานุนนำจดจำเอาไว้ เรียนรู้หลักภาษาไทยสนุกสดใสชื่นในชีวันสนุกสดใสชื่นในชีวัน หมู่หมู่ระรู้หนักหนา หวือหวาสนุกสุขครันคลื่นเคลงใครเงาสุขสันหอนำนั้นสำคัญมากมายหอนำนั้นสำคัญมากมายอย่าอยู่อย่างไรวิญญาณอยากอ่านต้องรีบค้นคว้า เรียนรู้หอนำหลากหลายสุขใจกายชื่นในชีวีสุขใจกายชื่นในชีวี คิดคิดดูให้ดี จำจำไว้ให้ดี คิดคิดดูให้ดี จำจำไว้ให้ดีจบแล้วค่ะคำที่มีอักษรนำค่ะ อักษรอนำยอมีอยู่สี่คำนะคะอยอาหยาหยาไม่เอกยาอยอูอยู่อยู่ไม่เอกอยู่อยอาหยาหยางอยางยางไม่เอกยางอยอาหยาหยากอยางยาอยู่ยางยาค่ะ คำว่าขนขวาย ขอวอโอโคโคนอขน ขอวออาขวาขวายอขวาย ขนขวาย ขนขวายคำว่าขนเป็นสระผสมด้วยสระโอนะคะสระโอเมื่อมีตัวสะกดจะลดรูปนะคะ ขอวอโอโคโคนอขน ขอวออาขวาขวายอขวาย ขนขวายนะคะ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะ ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านพบแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต ปราศจากความทุกข์ทั้งหลายทั้งปวงค่ะนี่ค่ะ ไม่มีสิ่งใดที่จะได้มาโดยง่าย ต้องผ่านปัญหาอุปสรรคด้วยค่ะพี่น้องเด้อ ผ่านปัญหาอุปสรรคผ่านความยากลำบากต่างๆค่ะ ต้องอดทน เราจึงจะประสบความสำเร็จค่ะ น้ำมันออกมาหลายเลยด้วยค่ะพี่น้องค่ะน้ำมันออกมาหลายหลายค่ะ การทำแคบหมูคุมพันค่ะทำจากหมูสามชั้นค่ะนำหมูสามชั้นมาล้างน้ำเกลือล้างน้ำส้มสายชูให้สะอาด เสร็จเรียบร้อยก็แล่ในส่วนที่เป็นหนังติดมันมาทำแคบหมู ส่วนที่เป็นเนื้อเราก็นำไปทำเป็นหมูแดดเดียวค่ะ แล้วเราก็จะได้น้ำมันหมูไว้ใช้ไว้ทำกับข้าวค่ะ นี่ค่ะ เอฟ ซี ค่ะ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจนะคะ ที่เข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์ค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะพี่น้องนี่ค่ะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ น้ำมันออกมาเยอะมากเลยค่ะนี่ค่ะ เราก็เจียวไปเรื่อยๆค่ะ เจียวไปเรื่อยๆ จนหนังหมูแตก หนังหมูแตกป้อแป๊ะป้อแป๊ะค่ะพี่น้อง แล้วเราค่อยแช่ในน้ำมันไว้ประมาณสิบนาที แล้วเราค่อยมาลอดทอดรอบสองกันนะคะ นี่ค่ะ โอ้โห น้ำมันออกมาเยอะมากเลยค่ะนี่ค่ะ ต่อไปคมพันธ์จะร้องเพลงสระเอะให้ฟังค่ะ เป็นเพลงที่คมพันธ์ประพันธ์ขึ้นมาด้วยตนเองค่ะ เชิญรับฟังได้เลยค่ะ เอกับอาเออาคือสระเอ เอกับอาเออาคือสระเอ พวกเรามาเรามามาช่วยกัน ร่วมสร้างสรรค์โรงเรียนให้น่าอยู่ เก็บขยะใบไม้ให้น่าดู กวาดเช็ดถูห้องเรียนเป็นเด็กดี ลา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 เอกับอาเออาคือสระเอ เอกับอาเออาคือสระเอ พวกเรามาเรามามาช่วยกัน ร่วมสร้างสรรค์โรงเรียนให้น่าอยู่ เก็บขยะใบไม้ให้น่าดู กวาดเช็ดถูห้องเรียนเป็นเด็ก ดี ลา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  ลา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 สระเอะมีผสมด้วยสระเอกับสระอะนะคะคำที่ผสมสระเอะเมื่อมีตัวสะกดสระอะจะเปลี่ยนเป็นไม้ไต่คูนะคะเวลาอ่านแจกรูปสะกดคำ กอเอเก ตอเอเตลอเอเละกอเอเกเกบอเก็บปอเอเปเปดอเป็ดขอเอเกเกดอเข็ด ตอเอเตเตมอเต็ม ขอเอเคเคมอเข็มลอเอเละเละมอเล็ม ปอเอเปเปนอเป็นดอเอเดเดก็เด็กลอเอเละเละก็เละค่ะคำที่ผสมสระเอเมื่อมีตัวสะกดสระอะจะเปลี่ยนเป็นไม้ไต่คูค่ะ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะที่เข้ามาเยี่ยมชมมาให้กำลังใจค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะพี่น้องนี่ค่ะ สุดยอดเลยค่ะ ใกล้จะพอแล้วค่ะ เอฟ ซี ค่ะนี่ค่ะใกล้จะพอแล้วค่ะ เดี๋ยวเราก็จะแช่ในน้ำมันทิ้งไว้ประมาณสิบนาทีนะคะเดี๋ยวเราค่อยมาทอดรอบสองกันนะคะนี่ค่ะ พอแล้วค่ะ เอฟ ซี ค่ะปิดไฟ ปิดไฟปิดไฟปึ๊บปึ๊บนี่ ปิดไฟแล้วเราก็จะแช่ไว้เลยค่ะนี่ค่ะ เอฟ ซี ค่ะแช่ในน้ำมันไว้ประมาณ สิบนาทีนะคะก็เป็นน้ำมันที่เราเจียวออกมาได้เนี่ยแหละค่ะ เดี๋ยวเราค่อยมาดูการทอดรอบสองกันนะคะ เอามาดูนะคะน้ำมันร้อนแล้วค่ะ น้ำมันร้อนแล้วค่ะใส่แคบหมูลงไปเลยค่ะ เอฟ ซี ค่ะนี่ค่ะ ใส่แคบหมูลงไปเลย ทอดประมาณ สามนาทีนะคะทอดแคบหมูรอบสองประมาณสามนาที แป๊บเดียวก็เสร็จแล้วค่ะ ไฟร้อนๆเลยนะคะ นาทีที่หนึ่งนาทีที่สองไฟร้อน เข้าสู่นาทีที่สามเราก็จะเบาไฟลงเลยค่ะ นี่ค่ะตอนนี้กำลังใช้ไฟร้อนอยู่ค่ะ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะที่เข้ามาเยี่ยมชมมากดติดตามกดไลค์กดแชร์ค่ะ ขอบคุณเลยล่ะค่ะโอ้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  คุณแม่แสนสวย คุณแม่แสนสวยวิ่งออกกำลังกายก่อนนอนค่ะ น่ารักมากเลยค่ะแมว เบาไฟลงค่ะ ขอบคุณ เอฟ ซี มากๆเลยนะคะ ที่เข้ามาเยี่ยมชมมากดติดตามกดไลค์กดแชร์ค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะพี่น้อง ปิดไฟเลยค่ะปิดไฟปิดไฟปึ๊บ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  ตักขึ้นเลยค่ะตักขึ้นเลย โอ้โห เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เอฟ ซี ค่ะ แคบหมูสูตรเด็ดเคล็ดลับช่องคมพันตุลากันค่ะ อร่อยอร่อยค่ะ ทั้งกรอบทั้งฟูทั้งอร่อยค่ะ เอฟ ซี ค่ะ อือหือ อร่อยมากเลยค่ะ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะ ที่เข้ามาเยี่ยมชมมากดติดตามกดไลค์กดแชร์ค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะพี่น้องเลยค่ะ ทั้งกรอบทั้งฟูทั้งอร่อยเลิศรสเลยค่ะ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจที่เข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์ค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะพี่น้องเลยค่ะ สุดยอดเลยค่ะ อร่อยเลิศรสเลยค่ะ แคบหมูกรอบๆฟูๆค่ะ อร่อยมากเลยค่ะ กรอบฟูอร่อยค่ะ มาทานด้วยกันนะคะ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะ ที่เข้ามาเยี่ยมชม มากดติดตามกดไลค์กดแชร์ค่ะ พบกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ